กเลยเหรอกระเพกไม่ได้มันเป็นกระเพก ภาษาอะไรนี่กระเพก
เดี๋ยวก็
ภาษาอะไรนะ บ้านอยู่ไหน
คนนครสวรรค์ค่ะ
นครสวรรค์นี่ก็เลิกกระเพก คือเข่ามันงอไม่ได้เลยอ่ะ
ค่ะ
นี่งอได้ประมาณ สักประมาณ60มั้ง60องศา มันเป็นเข่าแบบ เข่าเสื่อมระยะ4เลยระยะหมอต้องชวนผ่าแล้วเนี่ย
ใช่
ใช่ไหมเพราะว่ามันงอไม่ได้ มันจะเป็นตรงเนี้ยแข็งเนี่ย ผิวข้อตรงเนี้ยจับดูแข็งปักเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
ตรงเนี้ยเนี่ยเขาเรียกผิวข้อเข่า ผิวข้อเข่าด้านนอกด้านใน
ก็ไปฉี
ถ้า เราขยับนะ ฉีดอะไรนะ
ดเข่า
คือไปฉีดไอ้ปั่นเลือดนั่นเหรอ ฉีดข้อเข่าใช่ไหม
ค่ะ
เข้าไป คือถ้าฉีดข้อเข่าแล้วบางทีมัน อะไรนั่นน่ะมันงอไม่ได้มันก็ไม่เข้ามันก็ไม่ฟื้นเหมือนกัน มันต้องมาค่อยๆดัดมันก่อนนะ พอดัดให้มันคลายลงหน่อยนึงแล้วค่อยไปฉีดเข้าไปมันก็จะดี
เขาบอกไม่ไหวแล้วเขาบอกผ่าไปเลย ก็ไม่รู้
กลัวผ่าเหรอ
กลัวอยู่
มันได้เดินกะเผลกที่เพราะมันงอไม่ได้ก็เดินเตะนั่นเตะนี่ไปอ่ะ
ค่ะ บางทีเดินถ้าไปเตะเขาก็เจ็บ
เนี่ยผิวแข็งปักเลย นะ คือตรงผิวข้อเข่ามันแข็ง ก็คือมันเสื่อมมาก นะพอคลายแล้วลองดูสิ นะงอใหม่สิ คลายข้อเข้าไปงอ ได้ประมาณ ค่อยๆเอาก็ค่อยๆคลาย ค่อยๆงอมันก็ได้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย 85แล้วเห็นไหมมันก็จะดีขึ้นได้เลยนะค่อยๆทำเอา